สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปาจะพาทุกคนมารู้จักกับ Marcus KK กันนะคะ สวัสดีค่ะผอ.สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะว่าอยากทราบว่า Marcus KK คืออะไรคะผอ.
ครับ Marcus KK นะครับเป็นผลงานวิจัยและพัฒนาของกองทัพเรือเองนะครับแรกเริ่มเดิมที Marcus KK ที่เห็นอยู่ทั้งสองลำทางขวาและทางซ้ายสีส้มนี่นะครับแรกเริ่มเดิมทีคือผลงานวิจัยที่เตรียมไว้สำหรับการเป็นโดรนพลีชีพใช้เป็นยุทธวิธีทางการทหารแต่ด้วยความอเนกประสงค์ของมันกองทัพเรือสามารถดัดแปลงมาใช้งานอย่างอื่นได้ในวันนี้เราดัดแปลงมาในเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยนะครับเราดัดแปลงให้สามารถให้เป็นโดรนตรวจการระยะไกลและในครั้งนี้เราเป็นโดรนที่ต่อระยะการสื่อสารอย่างสมมติในพื้นที่สมมติวันนี้นะครับหน้าเขาและหลังเขาซึ่งปกติจะไม่มีสัญญาณการสื่อสารโดยตรงที่สามารถเชื่อมต่อกันได้เราใช้ Marcus KK บินอยู่ใน ความสูงระดับหนึ่ง 400-500 เมตรในการเป็นจุดเชื่อมสัญญาณการสื่อสารเป็น two way communication
สุดยอดมากเลยค่ะอันนี้คือเหมือนแอบได้ยินมาว่าเป็นของเราผลิตเองทำ
เป็นของครับเป็นของเราผลิตเองเป็นภูมิปัญญาของคนไทยการออกแบบการสร้างแล้วก็การประกอบต่างๆนานาความอเนกประสงค์ของมันนะครับอย่างที่บอกว่าทหารเราไม่ได้มีไว้ในเชิงการเป็นยุทโธปกรณ์อย่างเดียวช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยได้เราสามารถดัดแปลงใช้เองได้หมดทุกอย่างเป็นฝีมือคนไทยครับ
คือยุทโธปกรณ์ของเราไม่จำเป็นต้องในการรบอย่างเดียวตอนนี้ในการฝึก HADR นี้คือเราก็มาดัดแปลงในการช่วยเหลือประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างในวันนี้นะครับเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการขึ้นและการลงง่ายมากเราขึ้นจากท้ายกระบะใช้ระยะทางในการวิ่งขึ้นไม่เกิน50 เมตรและการลงก็เปิดร่มลงเมื่อกี้เราก็ลงในสนามหญ้าแห่งนี้
ใช่เมื่อกี้ป้าเห็นอยู่
ใช่ครับ ไม่มีความเสียหายลงได้แม่นยำมากและสังเกตได้ว่ามันเงียบมากถ้ามองอีกทางหนึ่งการเป็นอาวุธที่เงียบเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ
สุดยอดมากค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะผอ.ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคนคือ Marcus KK ที่เราได้บอกไป ไม่ได้ใหญ่เลยนะตอนแรกปามองข้างบนนึกว่าใหญ่ดูตัวเท่าปาเลย แต่ประสิทธิภาพแบบจิ๋วแต่แจ๋วมากค่ะ